ที่เห็นนี่คือชาวต่างชาตินะครับ ไม่ใช่คนไทยนะครับ ขอฟันธงครับ นี่ครับ อือหือนี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มครับ โอ้โห รถเข็นแทบไม่ว่างครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ นี่ครับ อือหือนี่ครับ วันนี้สุดๆ วันนี้สุดๆ หลั่งไหลเข้ามาครับ เฮงขำคนกับเฮงมาเนาะ โอ้โห เยอะจริงๆครับวันนี้ นี่ครับ ไม่ใช่คนไทยนะครับ ที่ฟังเสียงเบานะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ ว้าว นี่ดอกอะไรเนาะครับ เป็นดอกสีส้มนะพี่น้องนี่ครับ โอ้โห ห้างนี้สวยจริงๆนี่ครับพี่น้อง นี่คือห้างเกสรนะครับ เกสรวิลเลจครับ โอ้โห สับเพิงสับเพิงครับ แต่วันนี้ก็ไม่ได้มาเที่ยวห้างนะครับ วันนี้กาจะขอพาทุกคนนะครับ ไปที่บิ๊กซีครับ ไปอัปเดตเนาะว่าจะมีชาวต่างชาติเพิ่นมาซื้อของหลายบอนะครับ ซึ่งบรัฐก็ไม่ได้ไปนานแล้วนะครับ เกือบสองเดือนนะพี่น้อง เกือบสองเดือนที่ไม่ได้ไปนะครับ แต่วันนี้กะว่าจะพาไปส้มนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่คือห้างเกสรวิลเลจครับ สวยงามครับ มองนี้ก็เป็นมองนางพักผ่อนครับ แบบกลมๆ อือหือ สวยจริงๆ โอ้โห ว้าว สวยงามมากพี่น้องนี่ครับ สับเด้ครับ เกสรวิลเลจครับ อือหือ งามเพิกเนาะ ขอกราบทักทายสบายดีสวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งสองฝากฝั่งเฮาครับ เดี๋ยววันนี้กาจะขอพาพี่น้องไปเที่ยวนะครับ ไปเที่ยวบิ๊กซีไปอัปเดตนะครับ ว่าการซื้อการขายจะเป็นอย่างไรเนาะ ว่าจะมีชาวต่างชาติมาซื้อของหลายบ่อนะครับ มาแล้วเฮาก็เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายไปที่อาวอล์คครับ ไปที่ทางเชื่อมครับ ลงมาแล้วครับ ห้างเมืองไทยนี่หอมจอยๆนะพี่น้อง หอมมากครับ หอมจริงๆห้างเมืองไทยครับ ออกมาแล้วครับ โอ้โห นี่พี่น้อง ด้านนี้คือห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับ โอ้โห งามเด้ครับ ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ป๊าดเนาะนี่ครับ ใหญ่โตมโหฬารครับพี่น้องนี่ครับ ก็เป็นห้างหรูห้างดังเนาะ เป็นห้างที่ชาติต่างชาติเพิ่นก็ชอบมาซื้อของครับนี่ครับ หอดพูนครับ ความยาวนี่คิดว่าน่าจะประมาณสามร้อยเมตรครับ หน้าห้างนี่ครับ อือหือ ด้านพูนก็เป็นสี่แยกราชประสงค์ครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นเกสรวิลเลจครับ สับเพิงสับเพิงพี่น้องนี่ครับ งามเนาะนี่ครับ เป็นทางเข้าเกสรวิลเลจครับ ห้างสวยงามมาก อือหือ ตรงนี้ก็ไม่ได้มานานแล้วครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ร่วมสองเดือนนะครับ วันนี้จะเป็นอย่างไรเนาะจะมีชาติต่างชาติมาซื้อของหลายบ่เนาะให้โซ่ดูหลานะพี่น้อง สกายวอล์กนี่ครับ ด้านข้างก็เป็นเหล้ากระตกครับนี่ครับ เป็นเหล้ากระตก พื้นก็สวยงามครับ สับเพิงสับเพิงครับโอ้โห ด้านขวามือนี้คือทัวร์นำเที่ยวครับพี่น้องนี่ครับ ป้านี่ครับ รถทัวร์มาซื้อของครับพี่น้องนี่ครับ ป้าดรถทัวร์จอดเต็มครับอือหือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่วันนี้รถทัวร์จอดเต็มครับพี่น้องนี่ครับป้าติโทหอดพูนครับ โอ้โห รถทัวร์นำเที่ยวมาที่บิ๊กซีครับนี่ครับ ด้านขวามือนี่คือบิ๊กซีครับ โอ้โห ชาติต่างชาติเอารถทัวร์มาขนของไทยเนาะมาขนสินค้าไทยพี่น้องหอดปูนครับนะครับ รถทัวร์ทั้งนั้นครับเป็นทัวร์นำเที่ยวครับนี่ครับ คิดว่าวันนี้แตกแน่นอนครับ นี่ครับ ด้านเตอร์ก็คือชาวต่างชาตินะครับ ด้านขวามือครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหมาซื้อของบิ๊กซีครับนี่ครับ มาปุ๊บก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปั๊บครับ นี่ครับพี่น้อง มาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับนี่ครับ ด้านนี้เป็นบิ๊กซีนะครับบิ๊กซี บิ๊กซีราชดำริครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง ด้านพูนก็เป็นทางเสื่อมครับไปพูนคือไปประตูน้ำครับ อือหือ มาปุ๊บก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปั๊บครับ ป๊าดเนาะ คนหลั่งไหลมาเที่ยวบิ๊กซีพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เต็มครับ โอเคเนาะ ต่อไปขอพาเข้าไปชมนะครับบิ๊กซี โนหนึ่ง in Thailand โอ้โห welcome welcome เข้ามาแล้วครับ วันนี้จะแตกไปเนาะอือหือนี่ครับยางเต็มครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับนี่ครับ โอ้โห บิ๊กซีสาขานี้เป็นสาขาของชาวต่างชาติไปแล้วครับ อือหือ วันนี้ก็ถือว่าแตกครับพี่น้องครับ อ๋อนี่ครับ เยอะจริงๆครับ โอ้โห ด้านเตอร์กันหลายพี่น้องด้านเทิงก็เต็มครับนี่ครับ หลั่งไหลเข้ามาครับนี่ครับ อือหือหน้าตาเพิ่นไม่ใช่คนไทยเลยครับ โอ้โห ฟังเสียงเบานี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเป็นชาวต่างชาติพี่น้องเอ้ยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นเนาะที่เมืองไทยครับนะครับชาวต่างชาติหลั่งไหลมาซื้อสินค้าไทยครับ นะครับ โอ้โหหอดปูนครับพี่น้องครับ ด้านทางเข้านี่ครับข้างครับ หนังเต็มนะครับนี่ครับ อือหือ ก็มีทุกเชื้อชาติเนาะ ฟังเสียงเว้าเสียงจ๋านี่ครับทั้งคนจีนคนเวียดนามครับ พี่น้องมุสลิมครับนี่ครับ ป๊าดนี่ครับพี่น้อง ยืนเต็มนะครับ อือหือนี่ครับ เยอะจริงๆครับนี่ครับ ตอนนี้เป็น packing point เนาะนี่ครับ โอ้โห นี่แค่ด้านนอกนะครับก็เต็มครับ แต่ด้านขวามือนะครับ หลายเพิงหลายเพิงครับพี่น้องนี่ครับ มองนี้บ่าวนัดก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับร่วมสองเดือนครับ เดี๋ยววันนี้ก็ขอพามาเที่ยวส้มเนาะ ว่าสิเป็นนั่นเลอครับ แต่มารอบนี้คนหลายเพิงครับ นี่ครับ สุดยอดเนาะ นี่ครับอือหือนี่ครับ สุดยอดจริงๆสินค้าไทยใครก็ชอบเนาะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ราคาถูกนะครับเพิ่นจะขาย แบบราคาคนไทยนะครับ โอ้โหนี่ครับ เป็นพี่น้องมุสลิมครับก็เข้ามาครับ อือหือเต็มครับ โอ้โหพี่น้องนี่ครับ หลายเพิ่งครับนี่ครับ ป่าเพิ่นมาเอาบุญเนาะ ป่าเพิ่นมาเอาบุญกฐินครับ มาหลายเพิงเนาะพี่น้องนี่ครับหรือว่ามาเยอะจริงๆครับ มาป่ามาบุญพระป่าครับ <laughs> นี่แหละคือเมืองไทยเนาะนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ซื้อมาม้าซื้อยำยำครับนี่ครับ โอ้โห ก็ขอยกให้เป็นห้างของชาวต่างชาตินะครับถามว่า คนไทยมีไหมก็มีนะครับแต่น้อยครับเพราะว่าต้องมาต่อแถวซื้อของแล้วก็ต้องมาต่อแถวจ่ายเงินนะครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งนะครับยางเต็มครับ อือหือ โอ้โห ตอนนี้ก็กำลังหลั่งไหลเข้ามาครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งนะครับหน้าตาแล้วไม่ใช่คนไทยเลยครับนี่ครับ Sorry sorry ป๊าด นี่พี่น้องเบิ่งนะครับแจนี่ครับ โซนนี่ครับ อือหือเยอะจริงๆครับนี่ครับ เป็นสินค้าที่ชาวต่างชาติชอบครับ sorry นี่ครับพี่น้องพวก ไมโล คิทแคทครับนี่ครับ พวก Family อันนี้ก็เป็น Family เนาะนี่ครับ เป็นสาหร่าย สไตล์ญี่ปุ่นครับนี่ครับโอ้โห เยอะจริงๆครับ อันนี้ก็เป็น เบนโตะครับเบนโตะ ปลาหมึกอบรส ปลาหมึกอบปรุงรสครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับพี่น้องครับ อือหือด้านนี้เป็นขนมเนาะ ด้านนี้เป็นขนม candy ครับ อ่านี่ครับพี่น้องนี่ครับ ยิบเอาป่านแจกฟรีครับนี่ครับ อือหือนี่ครับ นี่คือของซื้อของขายนะครับไม่ใช่แจกฟรีนะครับ <laughs> ตอนนี้เดินไม่ได้ครับคนหลายนะพี่น้องนี่ครับ อันนี้การซื้อเก้า ซื้อเก้าได้สามครับฟรีป่ะครับ หรือว่าซื้อเก้าแถมสามป่ะครับ ป้าเดี๋ยวครับพี่น้องไปนะครับ เต็มครับ Sorry ร้านขายยาก็เต็มครับนี่ครับ ร้านขายยาก็ขายดีครับร้านเพียวครับนี่ครับ อือหือ ซื้อเป็นรถเข็นครับนี่ครับ ป๊าดเนาะ ซื้อทุกอย่างครับ ร้านขายยาร้านเครื่องสำอางด้านนี้ครับ Health and Beauty ครับด้านนี้ อือหือหลับไหลก็มาครับพี่น้องหอดพูนครับนี่ครับ ป๊าดดีครับเยอะจริงๆครับ เบื้องแล้วส่วนมากเพิ่นก็มาซื้อพวกยานะพี่น้องนะครับซื้อยา ซื้อเครื่องสำอางครับเต็มครับ โอ้โหนี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มครับพี่น้องนะครับหอดพูนครับนะครับอือหือนะครับ หลายเพิ่มครับ โอ้โหเนาะพี่น้องสุดยอดครับ ด้านนี้แทบเดินไม่ได้ครับด้านนี้ครับ อือหือ ป๊าด นี่คือชาวต่างชาตินะครับพี่น้องนะครับ นี่คือชาวต่างชาตินะครับไม่ใช่คนไทยนะครับ วันนี้บิ๊กซีแตกครับนี่ครับ อือหือ ซื้อพวกขนมพวกของแห้งครับนี่ครับ โอ้โหเนาะนี่ครับราคาหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับ อือหือซื้อเยอะจริงๆครับ ด้านนี้ไปไม่ได้ครับด้านนี้ <laughs> โอ้โห เยอะจริงๆวันนี้นี่ครับ เป็นพวกเล่ครับที่มันซื้อซื้อเล่ครับ เล่ก็ขายดีครับพวกเทสโต้ครับนี่ครับ วางสินค้าแทบไม่ทันเลยเนาะเป็นเล่ครับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ อือหือ สุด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 วันนี้ครับ ด้านนี้ก็ขายดี โอ้โห เยอะจริงๆครับวันนี้ครับ อือหือ พวก ปาปริก้าครับ เบื้องแล้วกับพวกของแห้งเนาะพี่น้องเป็นพวกขนมครับที่เพิ่นซื้อครับ เป็นพวกของแห้งครับ นี่ครับพวกสาหร่ายพวกเบนโตะนี่ขายดีครับแล้วก็พวกมาม่าครับ อือหือ วันนี้สุดๆ ด้านนี้ก็เต็มครับด้านนี้เข้าไม่ได้ครับด้านนี้นะครับ โอเคเราก็ถอยครับเข้าไม่ได้ครับ
Can you can try dry mango coconut prepare.
Sorry sorry แต่โซนร้านขายยาที่ขายดีครับพี่น้องนี่ครับเต็มครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มครับ อือหือ Thank you อือหือ เยอะจริงๆ ด้านนี้เป็นแคชเชียร์ป้าพี่น้องนี่ครับมาต่อแถวจ่ายเงินครับนี่ครับ อือหือ นี่ครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ป้าดนอนนี่ครับ อือหือ เยอะจริงๆวันนี้ ป่านเพิ่นมาบุญป้าป่าป่านเพิ่นมาบุญกฐินครับ <laughs> มาซื้อของไทยมาซื้อสินค้าไทยครับ โอ้โห มาเป็นรถทัวร์เนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็หลั่งไหลมาเป็นรถทัวร์ครับมาซื้อของไทยนะครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โห นี่คือสินค้ารอชำระเงินนะครับนี่ครับเต็มครับ ด้านนี้เป็นโซนขายผลไม้ครับด้านนี้ครับ อือหือเยอะจริงๆ <laughs> ฟังเสียงเมาส์นี่ไม่ใช่คนไทยเลยนะครับ <laughs> ร้านทุเรียนครับราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทครับ แต่วันนี้ก็คงไม่ไปทุกบูธทุกซอยแล้วครับพี่น้องเพราะว่า มันหลายซอกหลายซอยเนาะ แล้วเราก็เกรงเจอครับเกรงเจอชาวต่างชาติเนาะ บางครั้งเขาย้างไปกะไปเบียดเซตนะครับ นี่ครับเต็ม โอ้โห สุดยอดสุดยอดสินค้าไทยใครก็ชอบขายดีสุดๆ นี่ครับ เมืองไทยไม่มี low season นะพี่น้องเอ้ยนี่ครับ โอ้โห มีทั้งคนไปทั้งคนมาเนาะเต็มครับ โอเคเนาะต่อไปจะขอพาพี่น้องไปด้านนอกนะครับ เยอะจริงๆครับ วันนี้ล้นหลามครับ มาแบบเต็มคาราเบลครับมาที่บิ๊กซีครับพี่น้องนะครับ ที่เห็นนี่คือชาวต่างชาตินะครับไม่ใช่คนไทยนะครับขอฟันธงครับ นี่ครับ อือหือนี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มครับ โอ้โห รถเข็นแทบไม่ว่างครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับนี่ครับ อือหือนี่ครับ วันนี้สุดๆวันนี้สุดๆบิ๊กซีแตกของจริง ปาดบุญพระป่า ปาดบุญกฐินครับพี่น้อง นี่ครับมีคนทุกเชื้อชาติครับมาร่วมตัวอยู่ที่เมืองไทยมาร่วมตัวที่บิ๊กซีครับนี่ครับหอดพูนครับ โอเคเนาะ คลิปนี้กับเพียงแค่พามาเทส้มแล้วก็พามาอัปเดตเหตุการณ์นะครับ ว่าสิเป็นนั่นเลว่าสิเป็นนั่นเลยนะครับ <laughs> เสียงดังมากครับ <laughs> โอ้โห หลั่งไหลเข้ามาครับเฮงขำคนกับเฮงมาเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งครับ วันนี้ก็คือวันที่สี่เด้อครับ วันที่สี่มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ แต่คลิปนี้ขอลงวันพรุ่งนี้นะครับคาดว่าวันนี้ตัดต่อไม่ทันครับ ป๊าด ด้านนี้ก็หลั่งไหลเข้ามา Welcome to Thailand Welcome to Big C ครับอือหือ โอ้โหพี่น้องนี่ครับ ปาดมาบุญพระป้าเนาะ ปาดมาบุญกฐินครับหอดปูนครับนะครับ เยอะจริงๆเยอะจริงๆครับนี่ครับพี่น้อง เสื้อผ้าก็ขายดีครับนี่ครับ เสื้อผ้าก็ขายดีครับนี่ครับ อือหือนี่ครับ นี่คือชาวต่างชาตินะครับนี่ครับพี่น้อง โอ้โหเยอะจริงๆครับวันนี้ นี่ครับ ไม่ใช่คนไทยนะครับที่ฟังเสียงเมาส์นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนี่ครับ อือหือ โอเคนะพี่น้อง วันนี้กาต้องขอขอบเจอเด้อที่มารับส้มนะครับและกาต้องขอเซิร์ชครับขอเซิร์ชเพิ่มมาเทบิ๊กซี่ครับ ออกมาแล้วครับ อันนี้คือด้านนอกพี่น้องนะครับป๊าด ด้านนอกคนก็หลั่งไหลเข้ามาครับนี่ครับอือหือผ่านมาอบุญเนาะ โอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อที่เข้ามารับส้มครับ ถ้าเพื่อสอบเจอสอบใจก็ ต้องขอฟอไลค์ฟอแซ่ครับเพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจ ในการสร้างคลิปต่อไปเนาะ คลิปของบอนัสไม่มีสาระนะครับ แต่ก็มาทำด้วยใจนะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องสำบายดีเด้อสวัสดีครับ บ๊ายบาย งามเด้ครับ กรุงเทพมหานครนี่ครับ สวยจริงๆ โอ้โห ด้านนี้รถทัวร์จอดเต็มครับพี่น้องครับฮอดพูนครับนี่ครับ รถทัวร์มาซื้อของบิ๊กซีนะครับนะครับโอ้โห วันนี้บิ๊กซีแตกของจริงครับ บ๊ายบาย